ครับนะคน นี้เราก็
ได้คือว่าตาย
เอาสวัสดีครับนะคน อันสามารถสวัสดีนะเขาหน่อย สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้มากับพานสามารถครับวันนี้โอ้ยนู่นพานสามารถ ได้ทั้งปลาบูได้ทั้งปลานีนกดิ้นหนาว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 เลยพี่น้อง <laughs> สุดยอดสุดยอดมันแล้วมันแล้ว คนมัน โอ้ หมดเกิน ของเฮามีซีดีพี่น้องเอ้ย เนี่ย ท่านสามารถเขายกได้ของเฮามีซีดีหนาหนาวก็ มาช่วยพี่น้อง
โอ้ยโดนๆเด้อ20ที่ค่อยได้น้ำเขาที่หนึ่ง
อ๋อพี่น้องเห็นบ่
เหงื่อออกละเฮา20ที่ค่อยได้น้ำเขาที่หนึ่ง
นี่ ใกล้ๆกัน ไอ้หอดปลาบูพี่น้องมีแต่ใส่งามๆพี่น้องโอ้ยขักขัก คุณนะ หนึ่งแต้ม แต้มที่สองปลาบูแต้มที่สาม คุณนะพี่น้องสามแต้มงามๆเลย
ปลาบูปลาบู
โหดโหดเกิน โอ้ยของเฮาบ่แง่พี่น้อง ใส่ไหม
โอ้ โห ปวดหลังนั่นเอง
ปวดแขนเลยอ่ะ ปวดแขนที่ใส่โอ้ยลุกลุก
สี่ห้า
โอ้ เกินพี่น้อง ของเฮาแต้มเดียว ของเฮาแต้มเดียวพี่น้อง แต้มเดียวครับไอ้พานสามารถเล่น3-4แต้มเลยพี่น้อง
แต้มเดียวแรกครับที่หาวะล่ะ ทำเป็นนักกีฬาทำเป็นนักกีฬา ทำเป็นนักกีฬาฟุตบอลมันได้เปรียบเนี่ย
สี่แต้มห้าแต้มเลยแต่ละบาทสุดยอดดีๆพี่น้อง
เออ คักคักคัก
สุดยอดสุดยอดมือนี้ ประมาณเสาร์เนี่ยอยู่เนาะ
คักคักมาฮ้อน มาฮ้อนแล้วครับมีเท่าละที่ได้ไปทางใดก็ไปได้
นั่นดินั่นดิโอ้ใส่ใหญ่ขึ้นจักหน่อยอยู่
โอ้
ใส่ใหญ่ก็มือหันอยู่
หมดเปิดหัวหน้าก็บ่มีเว้าบ่มีเลือดเลยว่า เนี่ย
นั่นดิปลายัง
บ่ง่วง
ปลาม่วงกับเขาพี่น้อง
จะไหว
นะ
ถึงบ่ง่วงดอกนี่ปวดหลังเลยกู รุ่นว่าท่านเห็นจริงตัวทับตัวทับตัวทับ
นะ ปลาม่วงกับเขาพี่น้องหมานบ่หมาน นี่สวยๆครับหมานบ่หมานครับปลาม่วงยังเขานะ ต้นหมาน ปลาม่วงยังเขาคิดเบิ่งเอาโลดพี่น้อง
จะมุ่งกับเพิ่นในเบิ่งเวลานี่
เอา โอ้โห พี่น้องคุณ โอ้ ไม่อยากพากเลยพี่น้อง เปิดนี่ว่าอยากพากเลยพี่น้องเต็มคักขนาดนู้นนะ เตรียมแล้วนั่นน่ะตัวใหญ่บ่เขาเลยนะ โอ้ พี่น้องเนี่ยหมานบ่หมานพี่น้องเอ้ยหมานบ่หมานเบิ่งเอารถ ตักหนึ่งเป็น10พี่น้องพูดไปดู พี่น้อง
สวิงเขาบ่ได้มาตรฐานเนาะ
โอ
เบิ่งผู้เบิดอ่ะ
้ คือมาหูมาปีอีหยังไปโอนโซ่งามๆตัวละตัว
โอ้
มาเตรียมพอด
สวิ งเขาผู้เขาก็บ่กล้าตักหลายคือหัวหน้าละ อันบ่พี่น้อง
โอ้ยของเฮากับบ่แพ้กันพี่น้อง
ป๊าด
โคตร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 หมดเกินหมดเกินพี่น้อง หมดเกินหมดเกินพี่น้อง ช่วงนี้หมด เอาเพิ่งตกความบาด
นะมีก็เก็บมาอีกนะตัวเล็กๆอ่ะ
ได้
เดี๋ยวบ่ายๆมาดู
ครับ ได้ครับเยอะมาก โอ้ยมาบอก
ของเฮา เฮ็ดโตทองโตเฮ้ยเบิ่งเสีย
เอ๊ะ
เบิ่ง
โอ้ คักคักคักพี่น้อง เอาน้องเขาอยากได้ปลาเค็มจัดไปครับเก็บไว้ให้น้องเขา
เออจัดไป
ปลาเค็มครับ
บอกเฮาเดี๋ยวสิหาว่าเฮาสอนโตเอาถุงแยกไว้ฟังนึงแหม
ยอดครับ
ในถังโตน่ะโตน้อยที่ว่าโตบ่เอาเมื่อโตคัดใส่ใส่ถุงนึงเลย
โอ้ยเอา คักคักพี่น้อง
ย่ามน่ะโตบ่ต้องเลือกนะ เข้าใจบ่
โอ้
ย่ามมันยกถุงไปเลย
พี่น้อง คักขนาด เนาะ
พี่เพิ่นมาเลย
ยอดสุดยอดพี่น้อง เก็บไว้น้องเขาครับปลาเค็มปลาเค็มยอด
โอ้
โอ้หุ่นพาดสามารถ อยู่เจอเทีย บาทสี่บาทห้าพี่น้องคักขนาด
รอดจากของเขามาเถอะ
เอา ตัวเก้านี่แหละหัวเสียบนี่พี่น้อง ตัวเก้าหัวเสียบอยู่นี่แหละ
ล่อปลากระพง
ยอดสุดยอดครับหน้าคนหมานคักหมานคักช่วงนี้
โอ้ เบิ่งของหัวหน้าก็เต็มหวิงของไอ้ของว่าท่าน
โอ้ตักเอาเทียสี่เทียห้าครับพี่น้องคักขนาด
โอ้
โอ้โหเกิน
ไม่ ปวดหลังปวดเอวแล้ว
นั่นดินั่นดิพี่น้อง เอาใส่ตัวนึงพี่น้อง ใส่งามๆใส่งามๆพี่น้อง มาเรื่อยๆเนาะพี่น้องปลา ตรงนี้ปลามาเรื่อยๆครับปลามาเรื่อยๆพี่น้อง คัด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 นี่พี่น้อง สุดยอดหมานมากน้องนี่ เอาสวยงามสวยงาม
โอ้ยของเขากับของห้องคือต่างกันเลยว่ะ เขามีแต่ไข่ปลาเกลือ
โอ้ ดินเน่าๆดินเน่าๆเลยพี่น้อง ดินหนาวหนาวดินหนาวหนาวเลย อันนี้ปลาตองนี่ปลาตองเสย ปลาตองไม่อีกแล้ว
โอ้ยนะ
คัดคัดคัดพี่น้อง ว่าปลาตอง ปลาตองหน่อยเอาพี่น้องนี่ ปลาสลัดหรือปลาตองนี่ครับนี่ อันนี้เอาปลาเข้มปลาแห้ง เอา เก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยครับมันหาคน หมานครับ
โอ้
โอ้ยเต็ม
ปลาครับปลา
เต็มอันเนี้ยพี่น้อง ตรงนี้ ของห้องคือบ่มีหรอกพี่น้อง โอ้ทางฝุ่นเป็นสิบครับฝุ่น ตักยังอยู่พี่น้อง
ลูกมันสวมตาเต็มมือ
พวกตักแต่ละบาทพี่น้องเอ้ยเต็มสวิงเต็มสวิง ตักขนาดที่เต็มถังแล้วพี่น้อง
สวิงเอาดีเขาก็ได้แต่ปลาน้อยนี่ละ
โพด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  เราลองก็ลอง
มีก็
ลองกลางก่อนนะคน เป็นยังไง เอาอีกแล้วพี่น้อง เป็นเศร้าพี่น้องเป็นเศร้าเอาตักมาโซ่พี่น้องเนี่ย
กล้องน้อยก็บ่มา
เอามาโซ่พี่น้องเนี่ย
อันนี้วะ
ฮะ
กล้องน้อยก็บ่มา
กล้องน้อยมันซุ่มเหลือสอง ซุ่มในซีมันก็เหลือสอง
ฮะ
ตัวซุ่มมันบ่ มีปัญหาอย่างนี้สอง พี่น้องพี่น้องพี่น้อง้
โอ
สองแต้มเอา โอ้ยปลาหมอ เอ็ดปลาหมอตัวนึง
เฮ้ยบ่มันปลากระพงสวมตาบ่
ฮะบ่ ปลาหมอ ปลาหมอที่สวมตาย สองแต้มสองแต้ม ปลาหมอบ่ออกเลย
เขาได้ปนพี่น้อง
เต็ม สร้างอะไรเงี้ย เจ้าตักโอ้ยปลาหมอข้าตาละแงงอยู่พี่น้อง
ปล่อยข้าวนั่นละ
ปลาหมอข้าตาละแงงอยู่พี่น้องเอ้าเอาลงไปไหม
รอบปลากระพง
โอ้ยปลาหมอมันบ่กินปลากระพง
เหลือบ่เหลือ
เอาปลาหมอติดตาละแงงอยู่พี่น้องเออ งามไม่จ้ะเนาะ หลายคักหลายคักจุง ลากที่บาทเนาะ อยู่ต่ออยู่ ปลาหมออยู่ต่ออยู่พี่น้องโอ้ตาย หลายคักหลายเนี่ย ท่านสามารถยกเอายกเอาพี่น้อง ช่วงนี้พันสามารถยกเอายกเอาปุ้ยหลายคักหลายเนี่ย
มีแต่ซ้ำนี่ รอบสวิงเข้ามา เอาแล้วหัวหน้าเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพูดพูด
โอ้ปลาตอง ปลาตองมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยจะลงป่า หมาครับหมา โอ้ปลาฟาดตาแง่ เดี๋ยว เอา ดิ้นหนาวๆเลยดิ้นหนาวๆเลยปลาตองอีกแล้วพี่น้องนี่ ปลานิ่นหน่อยตัวหนึ่งค่ะ ปลาเต็มอยู่ คุณอ่านสามารถดูพี่น้องเนี่ยตัวนี้
เจ้า
อ่านสามารถเมื่อยตักแล้วพี่น้อง ตักปลาจนเมื่อยนี่อ่านสามารถ
มันก็บ่เมื่อยหรอก
เทียละสิบเทียละหาพี่น้อง เทียละสิบเทียละหา
10 กว่าตัวตั้งแต่ตัวเดียวกัน
หมอตัวนี้ก็ยังฆ่าเลย พูดนะพูดนะ ตัวใหญ่อยู่หางแดงยังครึ่งไม่เดียวพี่น้อง คักคักคัก ท่านสามารถสุดยอด
ตักบ่ได้หาโต้
โอ ของเฮาได้โตทออีหยังพี่น้อง
ตักบ่ได้หาโตเสีย รอบว่าผม
เอา ของหากันหยังเนาะ สามารถมันเป็นยังไงเลย
ไปยังจะ
โอ้ ยังไงน้ำปลาหน่อย
เอาบ่นี่
บ่เอา
ฮะ
บ่
ไปเข่ง
ยังไงบ่
ถึงแล้ว
เอาดอก ย้อนออก
มันกัดตัว กัด
นี่ยังกัด
ปากมัน มันกัดเป็น มันบ่กัดเป็นมัน ไปรอดไปเลย ไข่เด้ ไข่เด้
คนเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อเขามีความเมตตาสงสารคนประมาณ
เอา นี่มามันคือดีมาทางนี้วะ
นี่ยัง
นี่
เอา
ดีมาทางนี้
เจ้าแล้วแหละเจ้าของไงมันบ่แม่นไป เริ่มต้น
บ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ก็แต่งตัวรอแต่ว่า
ครับผม
ป๊าดมีแต่ลูกปลาพันปลาวะ เอาเจ้า มาไกลมันสิบ่คุ้มค่าน้ำมันรถ โอ้คือแต่งตัวรอแต่ว่า
โอ้ มันมาทาง ดีมาก โอ้ เงือดไหล
มีแต่ปลาน้อย ทำมือ เอา เขานี่ เจ็บตามเจ็บ
นะคนหมานขนาดแต่ละเที่ยวนะพี่น้องพูด มีโพสต์ติดตรงติดตาเต็มอันเนี้ย หลายคักหลายแน่พี่น้องลูกปลายพี่น้อง มันใหญ่ก็บ่ค่อยมีอยู่ในหรอก
งานนี้ไปเด้อ งาน
โรงงาน ลงช่างดูบูนะครับ
โอ้
โอ้จอหลายๆครับนั่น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  ใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
ฮะ เดี๋ยวถ้าเอาไม่
โอ้ยบ่ยากหรอก
เดี๋ยวถ้าเอาไม่ก่อน
เอาไปต้ม
เอากลับบ้านไหม เอานี่เอาตัวนี้เข้ากล้องไว้แล้วขอยบ่ให้เด้อข่อยถือ
ไปพุ่น มันเอาไปต้มน่ะพุ่นตัวนึงพุ่น
ครับขอบคุณครับ
เอานี่
เอามาแบ่ง
เนี่ยให้ไปเบิดเลยในวิน
นะเขา ไปต้มกันครับไปต้มไปต้มไปต้ม
ว่าข่อย
มาไปหาถุงมาใส่ตัว
เอาไปฝากผู้เฒ่าบ่แม่นใจเกียรติใจดำเนี่ย
นั่นถุงอยู่นั่นน่ะเน็บอยู่นั่นเออนั่นน่ะเออถุงนั่นน่ะ
ถุงยาวเฮาตัวน่ะ
เอาถุงไป
เอาแค่นั้น
เอา เอาคนน่ะ เอาถุงเขียวกันน่ะก็ได้
ปาด
เอาเท
แม่นี่แม่นี่
เท
แม่นี่ครับเดี๋ยวสิหาเจอ
เอา ครับเท
มันมาเด้อป่าเด้อ
โอ้เดี๋ยวข่อยมีเวลา9 โมงกันท่านข่อย นี่ท่านข่อยก็สิให้หลายกว่านี้ข่อยมีเวลาแค่นั้นข่อยกลับแล้ว โอ้มันเป็นหลุมป่าพันป่าเลย
โอ้ยมันยิงกับท่อนไง
โอ้
ขึ้นมายิงแบบ ยิงเห็นเลยอ่ะ
คนเขากินเนาะ มันไม่กิน
พี่น้อง เปิดนี่ แบ่งๆค่ะหน้าเขาบ่สด เอากับพ่อได้อยู่ สุดยอดครับ
สุดยอดสุดยอดวันนี้สุดยอดเลยวันนี้
ปิดท้ายได้สวยปิดท้ายได้สวยปิดคลิปได้สวยครับเปิดนี้
สวยๆสวยๆขอบคุณครับ
ปิดคลิปได้สวยครับสุดยอดหมาน แจ๋วครับสุดยอดครับ
เมียสองคนนะ
นั่นเด็กเขาหน่อยบ่เอาบ่
ไม่ป่า โอ้ป่าอ้วนเลยเด้
กลับบ้านวันศุกร์นี่นะ
ฮะ อ้วนเลยนะป่านี่
เลยเล่งหาปลาปกติคันผู้อื่นก็บ่มาดอกมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว2
หมานครับหมานครับ
ชั่วโมง
อ๋อ เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
ไปธุระ
ครับครับครับพี่น้อง
ไปธุระ
หาจิตดีขนาด
โอ้
อ๋อเห็นแลนอีกแล้วเห็นแลนอีกแล้วพี่น้อง ได้มาหนึ่งตัวสามแต้มสามแต้มพี่น้อง
โอ้หนามันคือ เลือดที่พี่แต่ว่า อย่างนี้บ่มีน้ำบ่น้ำบ่พ้นหลังมันบ่ว่ามันคือตัวน้อยแต่ว่า
โอ้พี่ตีวันนี้
ฮะ
เอาดีเนาะวันนี้เนาะ
เออ โอ้
โอ้ อันนี้ปลาช่อนกินนะเขายิงไง อ้าปากให้ลอยเขายิงเฉย โอ้2 โลกว่านู่นล่ะ
นี่ได้เลือดมัน
ยอดยอดครับ
ก็ยิงอยู่
มาอีกแต้มกับปลานิลน้อยสอง ยอดครับหมาน
โอ้ไม่วิ่งหนีเนี่ย
วันนี้
เนาะ
เต็มไอ้เนี้ย ตัวน้อยนะ ตัวใหญ่นี่นานๆเข้าทีตัวน้อยเต็มไอ้เนี้ย
ผมมันสู้เขาไม่ได้ผมใช้
สุดยอดสุดยอดครับนะคนหมานขนาด
มองแค่รองเท้าก็รู้ว่าเรา
เมื่อกี้เต็มที่ถุงปลาเนี่ย
ต่างกัน ขอบคุณหลายๆครับสำรวยนะ
โอ
เอามอไซค์ไปบ่หรือเราส่งมาหาบ้าน
้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้อง
อ๋อครับวันนี้ ย้ายพักร้อนครับ
โอ้
โคตรโคตรข้างคุณเอาข้างคุณฮะเนาะ
โดนที่ได้โตงามๆของเขาเสีย
โคตรบอกคือเนาะ
ครับพระแก้วป่ะป๋า
ไปเบิ่งไอ้สวนใหม่ที่ให้เขาตัดใหม่ มีเงินต่อภาษีรถ
เอาพี่น้อง หมันเอามาโซ่พี่น้องเนี่ย ปิดคลิปเด้อ สวยๆ ปิดคลิปสวยๆครับ สองดางตาสามารถ เข้าเหมือนกันครับพี่ หมานหมานหมาน เอาปิดคลิปกันนะ งามกันนะนี่
ให้เพิ่นไปคลิปได้บ่แม่นให้เขากล้องเลย ตกน้ำไปสิตายนี่กู
เดี๋ยว รถพี่เอาถุงมือมาฝากดอกไง
กูจะตายเลยก็ตั้งนั้น
นะ
พี่น้อง
พี่เอาถุงมือ
ของพานสามารถนี่ครับ
ไม่ปั้น
หางแดงจึงคืงพี่น้อง
ผมมาก่อน
โพดโพดสุดยอดสวยงามครับวันนี้
โอ้ยอันนี้เต็มเลย โอ้ยเต็มถังแล้วเต็มแล้วหมานได้มือดิ หมาน
ยอดหมานครับ
โอ้ยเวลาหน่อยเขาไม่ตาต้องสารสุขภาพตามเขา
เอาครับ พานสามารถก็เต็มถังครับ
9 โมงรอหมุนหอยบ้านนี่นี่จะโมงของคุณ
8 โมงยังไม่8 โมงเลยครับ 8 โมงไปทำงานแล้ว
เอาเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันเลยนะคน
เอาครับ8 โมงครึ่งเลยวันนี้ไป
สรุปผลงานของพานสามารถเลยครับ ไปครับสรุปผลงานของพานสามารถเลย
สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด
เปิดถังเปิดถัง เต็มอัญญะพี่น้อง อุ้ย
ยอดสุดยอด
นะครับ มีเวลาน้อยได้เตรียมถังเมื่อวานนี้ก็ล้นถังเลย วันนี้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้อง จะล้นถังอีกแล้วคนหมานเนาะ
เห็นมาแป๊บเดียวเองเนาะ
อ๋อคนหมานคนหมาน
ผมนั่งอยู่หน้าบ้าน
คุณนะพี่น้อง สีล้นถังแล้วเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเอาฝากผลงานไปก่อนอย่าเพิ่งฟัง
ฝาก กดไลค์กดแชร์เลยเด้อพี่น้องเด้อ
คนหมาน
ไผมักหากินแบบธรรมชาติแบบสไตล์สามารถสไตล์แอ๋กะด้อกะเดี้ย
หมานคักหมานคักอ่ะ
หายกย่อกินพอได้
เอาละ
ยอด
แล้วปากแล้ว
ลำดายิ้มน้ำยิ้มน้ำ
ท้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
เอา ยิ้มก่อนยิ้มก่อนโอ้บ่ยิ้มหวานเลยพี่น้องเลยว่ะ
เดี๋ยวเก็บสวิงก็มันกินกันครับ
โอ ย
ครับ FC
ครับนะคนครับ
FC
ขอบคุณครับ FC ก็มาด้วยนะครับนี่ครับ นาเขาเพิ่งเลิกงานครับ นี่ข้างหลังก็โอเคครับ หันหมานครับ สุดยอดครับฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายหมานอีกแล้วพี่น้อง เตรียมถังอันเนี้ย หวานเจี๊ยบ
ไหวต้นขาดยอ